ขายเครื่องดนตรีไปแล้ว แล้วยังไงต่อนะครับ ในช่วงที่มัน ยากลำบากอย่างเงี้ยหลายๆคนอาจจะแบบ มีความจำเป็นจริงๆที่จะต้องขายเครื่องดนตรีบางชิ้นออกไปหรือว่าบางคนนี่แบบมีอยู่ชุดเดียวแหละแล้วก็ขายไปเลยอะไรเงี้ยเพื่อที่แบบจะเอาเงินมาลงทุนหรือว่าต่อชีวิตออกไปอีกนะครับ แล้วยังไงต่อดีเมื่อเมื่อขายไปแล้วนะครับยินดีด้วยกับ หลายๆคนที่ยังไม่ได้ขายเนาะ แต่ว่าสำหรับคนที่ขายไปแล้วเนี่ยคุณต้องคิดแล้วก็วางแผนแล้วแหละว่าจะทำยังไงต่อกับเงินก้อนที่ได้มาไม่ใช่ว่า ไปใช้หมดเลยนะครับต่อชีวิตได้อีกหน่อยนึงงั้นอย่าขายเลยนะครับ ต้องวางแผนในระยะยาวจริงๆต้องวางก่อนที่จะ ไปขายด้วยนะครับว่าเฮ้ยได้เงินมาแล้วเนี่ยก้อนหนึ่งเนี่ยก้อนสุดท้ายเผลอๆเป็นก้อนสุดท้ายในชีวิตแล้วเนี่ยช่วงนี้เนี่ยนะครับเราจะทำยังไงกับมันต่อดีแล้วจะมีวิธีไหนที่เราจะสามารถ เอาเครื่องดนตรีกลับมาเป็นของเราได้ด้วยนะครับผมคือแน่นอนแหละคนที่เล่นดนตรีอ่ะมันจะมีความฝันแล้วก็มีความอยากที่เล่นดนตรีอยู่แล้วนะครับ เราคงไม่สามารถที่จะขายมันทิ้งไปเลยหรือว่าทิ้งความฝันทิ้งดนตรีไปเลยได้นะครับเราต้อง เอากลับมาได้ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นมันอยู่ที่การวางแผนแหละว่า สุดท้ายเงินที่ได้มาเราจะไปลงทุนต่อยังไงนะครับเพื่อให้มันงอกเงยขึ้นมาอย่างไงหรือว่าต่อยอดไปอย่างไงได้บ้างแล้วอย่าลืมที่จะวางแผนด้วยว่าเมื่อสถานการณ์มันกลับมาปกติแล้วเนี่ย เราจะเล่นดนตรีต่อในรูปแบบไหนได้บ้างเชื่อว่าวิธีมันมีหลากหลายมากนะครับมันมีร้อยแปดพันวิธีอะนะครับ ใครที่คิดออกนะสามารถคอมเมนต์บอกใต้คลิปนี้ก็ได้นะครับผมเนาะก็ เป็นสิ่งที่ต้องวางแผนแล้วนะครับไม่ใช่ว่า เออก็ขายแล้วก็ได้เงินมาแล้วก็ใช้หมดแล้วยังไงต่อทีเนี้ยปวดหัวยิ่งกว่าเดิมละนะครับอันนี้เป็นคำเตือนไว้ก่อนแล้วกันเนาะ ปรึกษาได้หลังไมค์ได้นะครับผมเพราะว่าสถานการณ์ของแต่ละคนเนี่ยมันไม่เหมือนกันแน่นอนนะครับเนาะก็ เตรียมตัวไว้นะครับสำหรับใครที่ยังไม่ได้ขายก็ต้องวางแผนตัวเองให้ดีด้วยนะครับเพื่อที่จะ ตัวเองอยู่รอดแล้วก็สามารถที่จะช่วยเหลือคนอื่นเพื่อนที่เล่นดนตรีด้วยกันด้วยได้ด้วยยิ่งดีนะครับผมคราวหน้าจะเป็นปัญหาหรือว่าเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยอะไรเกี่ยวกับดนตรีก็สามารถคอมเมนต์ทิ้งไว้หรือว่าติดตามได้ที่เพจ Kru Film Music Expert คราวนี้ลาไปแล้วครับผมสวัสดีครับ